กดถ่ายแม่งเลยง่ายดี
เอาครับตอนนี้ดูเดือดกันมากโอ้โห
โอ้โอ้ชิตโอ้
เดือดกันจริงๆ
โอ้ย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 อะไรเนี่ย
เจียม งอ เฮีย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 
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยปิดทางเฮ้ยปิดทางหลับเลยปิดทาง
ใคร
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเลยดูช
ดูไม่รู้เรื่อง
เอาไป
ดูไปดูเลย
ก่อนไปเอาไปหมด
อ้าวอ้าวเฮ้ยยิงโดนตัวเองตายโอ้โห อ้าว
เออ
โดนหมดแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ไอ้บอชนะไอ้
อ้าว
เออ
บอชนะ
บั๊กอย่างนี้บั๊กเลยอ้าวเฮ้ย
อะ
เอ้า
อ้าว
อะ
ไอ้มาเด
เอ้า
ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มาแล้วนะธรรมดาเฮ้อ
ธรรมดาก็เนี่ยอาชีพสปีดเทมเพิลน่ะสนุก
เอาวะ เนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้นี้เต็มเลย
กดผิดนะ ถ้ากูได้โหวตได้ขนาดเนี้ยมันไม่แปลกใจเลยเว้ยกูได้
ไหนสนุก อ่ะไอ้แม่ง
เอาแฟคทอรี่เฮ้ย
มาอย่างนี้ดิ
ตาไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ป่าวะไป
นี่ดาบปกติป่าวะหรือดาบเวิร์กช็อป
นับปกติ นี่
โอ้โห
โอ้โหเอาโอ้โหโดนสกัดดาวรุ่งอ๋อดับปกติดับปกติ
โอ้โห
ดูเดือดกันบอกเมื่อวานเนี่ย เอาเฮ้ยเป็นไม่ได้
ล็อบจีโดนทิ้งแล้วโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ยอมไม่ยอมมันสักขั้ว
ยังอุตส่าห์ตามได้ฮะ
ไม่ยอมมันสักขั้ว
โอ้โหยังอุตส่าห์ตามได้ สุดท้ายคุณแมวก็ไปแล้วนะจังหวะนี้หลับอนาถไปแล้ว
มันนี่ดู คนที่คุณพูดคือผมคุณทิ้งผมได้ยังไงมันสักขั้ว
เฮ้ย มานี่สุดขั้ว
อย่า
โอ้ยติด
อย่า
เฮ้ยสุดขั้วสุดขั้วโอ้ยสุดขั้วเฮ้ยโอ้โห
อุ้ย เสียใจ
เอาเมา
กรรมเสียใจดุช ไปละบุช
โอ้โห เออไอ้โดนเหมือนกันเท่ากับไอ้แม็กได้เว้ยเจ๊บเมื่อกี้
โดนกันหมด
ฮึบ ฮึบโอ้โหนี่
นี่
เอ้า
ไอ้แม็กโดน
มึงปิดทำไม
อ้าวเมาเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยหลบไม่ได้มันเอ้ยโอ้โห
มันนี่ดูช
นี่
โคตรยาว เขาเรียกว่าปิดหลบ
เอ้ยยอ โดน
โอ้โหชิบหายละ
หมดได้ของแล้วหมดรีบปล่อยเร็วปล่อยเร็ว
<laughs> ไม่โดน
โอ้โห
อีกแล้วแจ๊บ
ไปไหนดูช
แจ๊บอีกแล้วนี่ก็มาดึงอีกแล้วนะ
อีกแล้ว
ไปอีกหนึ่ง EA ครับผม ไปยังไม่หมดยังไม่หมดเพียงเท่านั้น
โอ้ เป็นได้
บอกเลยว่าบังไคเว้ยคิดสู้
ปิดล็อก
มีคน
บังไค
เยอะ
ไปเลย
<laughs> ด้วยพลังแห่งบังไค
มันใครให้แกสึกมันนี่
ไป
หลบ
ลงหลุมอีก
ไอ้แม็ก
มันยังลงหลุมอีกมันยังไม่พอโอ้
<laughs> เมื่อกี้หลบได้
เกรง
ไอ้แม็กแม่งยิงคุกทองว่าวตลอดเลย โอ้โหโอ้โห
โอ้โหบ๊ายบายครับคุณแม็ก
เอา เทพ
ไม่สเต็ปไงคือเรื่องมีสเต็ปในหัวใจอะ
แม็กเทพ แม็กเทพ
คือ
โอ้โหเทพโคตรอะ
ง่ายอะ ไม่มีอะไรมากครับ
เทพมากๆฮะ
มา
อ้าวเป็นเอา
อ้าว
เรียบร้อย หลับเลย เทพอะเทพ
คือผมมีสเต็ปในหัวใจอะเผอิญเอาของกูอดเลยไม
เทพจริงๆ เฮ้ย
่
เฮ้ยโอ้
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องขอบคุณเขาก่อนเขารับกระสุนให้แกเต็มเลย
ยังเหนียวอยู่เว้ย
ไป
เดี๋ยวครับ
เคลียร์ของให้เก่งมาก
โอ้โห
โดนเกรียนตลอด
อย่า จะไม่ได้
ไปแล้ว
อย่า ไปไหนดูช มันนี่
โหหลบว่าวเลยจบเลยฮะ
อ้าวจบเลยฮะ มีอีกอันนึง
ไปเลย
เออ
กูมีอีกอันด้วยโทษที โอ้ยแม็กแม่ง
อันนี้ไม่ไปมันนี่นะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย นี่เราบอกฉายาทีมฟอร์เทสในตำนานอ่ะ
นี่
ไปเลยดูอะไรเฟรมไคเซอร์
ติดครับท่าน
เอ้ยนี่ตามมาแล้วโว้ย ไม่ได้กรอบแดงๆเล็กยังเลย ไม่บอดไม่นะบอดไม่
บังเคย
เอ้ยใจเย็นดูช
เอาไหม
ไอ้เจ้าบอกกูเซ็งเลย
เอาไป
คนน่ะเซ็งใช่ไหมเนาะ
ไอ้เจ้าบอกกูเซ็งเลยใช่ไหม
รู้ว่าเท
<laughs> ดูแมว
M4 เป็นยังไงเว้ย
โง่ M4 ด้วย นี่ทางเดิมเฮ้ย เฮ้ย
เฟรมไคเซอร์
เอ้ยเอ้าเฟรมไม่ใช่โดดพลาด
เฮ้ยใจเย็นดู
เฮ้ย โอ้โหไอ้แม็กก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้
เจอเฟรมไคเซอร์เข้าไป
โดดพลาดปะโถ
เป็นไรเรื่องเหี้ยเลย
น่ะน่ะ
นะอ้าวไปเปิดประตูให้มันอีกนะ ที่จริงเมื่อกี้ถ้าเกิดแม็กจั่วแจ๊บมาเมื่อกี้จะสุดยอดมากเลยด้วย ติด
มันมี
เมื่อกี้เนี้ยติดเมื่อกี้
ติด skill อ่ะมึงมี skill จากไหนฟ้า
skill พระเอกเว้ย
พระเอกที่หน้าแกสิ
ไม่ใช่เลยเมื่อกี้
แม่ง bug อะ
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่เมื่อกี้นี้มันติดเมื่อกี้มันเงียบพอดีเว้ย
มันดีบังเว้ยเขาเรียกว่าคนหล่อเว้ยเขาเรียกว่าหล่อเฟี้ยวเว้ยสัตว์จะไม่
กินเกี๊ยวไม่จ่ายตังค์เลยนะ
กินเกี๊ยวไม่จ่ายเว้ยเข้าใจป่ะ
โอ้ยติด
ไม่แย่
นะ
แล้วไปเอ็กไคเบอร์
เฟรมไคเซอร์
โอ้โหโดนสไลด์อะเรียบร้อยอะ
ออกไป
ว่าแต่เฟรมไคเซอร์คืออะไรคุณไม่เคยดู
มันเป็นการ์ตูนจักรยานเว้ย
ไอ้นี่ไงจักรยานไง
จักรยานสีแดงๆ
ไอ้ที่มันเดือดเดือด
เป็นญาติเป็นญาติกับไอ้นี่ว่าเต่าขนองวะ
พ่อไง
เต่าขนองนั้นมันเบลเบลดไอชิบหาย
นาน นานแล้ว
นั่นมันเบลเบลด
มันนี่ ไม่
อันนั้นมันเบล
น่า
มีไม้ออกมา
เบลด
เฟรมไคเซอร์ช่วยได้จริงๆนะแต่กูไม่เคยดู
คุย
ไม่เคยดูมึงช่วยได้ไงวะ
ไม่เคยดูได้ไงมันเป็นหนังตำนานด้วยเอา
โอ้ยเว้ย
แจ๊บไปบาย <laughs> ไปบายเพื่อน
ไอ้ที่หมายแล้ว
โอ้
เรียบร้อย <laughs> จบไปแบบงงๆจบไปแบบงงๆเลย
เอาอาชีสปีดเทมเพิลดีกว่า เอาอาชี
ไม่เอาไม่ง่วงเดี๋ยวนะอาชีพสุดเทมเพิล
ที่เล่นกันตอนนั้นน่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีด่าให้เลือกอะเสียใจ แกเล่นยังไงอะจ๊ะ
นะเวิร์กช็อปไง
Workshop level อะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันมีด่านนี้ปะ
Ultimate Swing Golf เฮ้ยไม่ได้กดช่างมัน
สวิงกอล์ฟ
อย่าว่าเดี๋ยวนี้เขาได้เล่นก่อนแน่นอนเว้ย
น่าด่าเขาเรื่องจริง
หน้า Ultimate Swing Golf Hell ด้วยนะ
อะไรวะ
Hell ด้วยนะ
วิงอ๋อ
เอวด้วย
Hell ด้วย
คุณรับ
มีการบอกชก
Hell ด้วยเอ้ยเอาเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อย่างนี้นี่เอง
โอ้โห
มันอย่างนี้นี่เองเฮ้ย
โอ้โห
โดน
เอา
เอา
เฮ้ย
เสียใจมาดูช มานี่ดึงฮุกทองเลย
มึงคุกกันไปนะ
อย่า อย่า
แฮฟฟัน
มาเถอะ
เฮ้ยมันกันนะจะเมื่อกี้กูกดบึ้มไปแล้วนี่หว่าทำไมไม่เป็นไรวะ
โอ้เออ
นั่นไง เรียบร้อย
รอแป๊บ
เฮ้ย
อยากจะคำไม่ใส่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปเลย
อ้าว
เออ
เออเรียบร้อยครับสเกลชนะนะ
เออ
เฮ้ยเข้าไปแจ๊บกูสวยมากอ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยแจ๊บดูดิข้างหน้ากูมีอะไร ขยับติ่งเดียวกูก็ตายแล้วอ่ะ
กูเห็นแต่โคตร
ล่วงแล้วดู
อ้าว
อ้าว
โอ้
เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อีกรอบไหม
งง
อีกรอบไหม
เฮ้ยงงว่ะ
เฮ้ยสนุกอ่ะ เฮ้ยหนุกจริง
อะไรวะเนี่ย งง
อีกรอบ
เมื่อกี้โหแม่งไอ้รอบก่อนสุดท้ายอ่ะเมื่อกี้อ่ะโอ้โหข้างหน้าขยับติดเดียวก็ล่วงแล้วอ่ะโอ้โห
เออเนี่ยมันเข้าใจไง
สุดเลย
เอามาด่าได้สนุก
ก็รอแป๊บหนึ่งดีมันฮะมันเขาของเขามันไม่มี
ไอ้นี่ไง Popular This Week เลื่อนไปข้างบนอ่ะ
อ๋อ Popular this week อ่ะอ๋อเห็นแล้ว Select Off เอ้ยไม่ใช่
Swag Off
เดี๋ยวข้า ขึ้น
Ultimate Swing Golf Hell เวอร์ชัน 0.0.9
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้า
เฮ้ยชุบ
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยชุบอังไค
เอาเอาเอา เฮ้ยโอ้ย
เออ
เอาแจ๊บชนะดิอยากเอาสเกลชนะเอาแมวชนะเอาอะไรวะเฮ้ย
โอ้ ย
เกลียด
อะไรเนี่ย
ไอ้แม็กตายแล้วหนึ่ง เฮ้ยแบ็คช็อต
นี่บอดโคตรโฉดนี่บอดเรา หนุ่มน้อยผู้น่ารักคนนี้เขาเกิดมาเพื่อโคตรในโกคุงนะครับเขาพูดจินกัน
โอ้โห ฮึบ
ไอ้ยิบหายเอ้ย มิสไซล์แม่งตามได้ถูกเวลามากเลย
เอาไป จิ้ว
ไม่โดนเอาโดน มันโดนด้วยเหรอวะ
มันไม่โดนน้ำแข็งอ่ะ แต่ว่าอยู่มันก็ลง
เราไป
เฮ้ยน้ำแข็งเว้ยอ้าว เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้
โอ้เกือบ
อย่าไอ้บอทไอ้บอทไม่ยอมกูไม่ยอมมึง อย่า
เออ
อย่า
เออ
อ้าวไม่ถึง
เออ
อย่า
หลบแม็กไม่หลบอีก
อย่า ไอ้
เรียบไอ้ยี่โอ้ยแมวชนะนะ
โอ้สนุกอะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยลอง
แต่ธรรมดาเหอะ
อันนี้
Laser Smash
เออชื่อมันน่าสนใจดี
ว่าเลเซอร์ทางนั้นแน่ๆเลย
ไม่ใช่ครับไม่ นั่นนะคิดมันเอ้ยอะไรวะ
เออไม่น่ากลัวที่คิดเว้ย
ไม่แน่ว่ะ
อ้าวไม่ได้เลย
อะไรวะ
เฮ้ย
ไม่
อะไรวะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
มันคือ เฮ้ย
อ๋อนี่ไงข้างใต้ไงเลเซอร์
อะ
ชนะเฉย แบบงงๆ
โย
อยู่เฉยๆดีกว่าเพราะอยู่เฉยๆมันจะปลอดภัยสุดอย่า อย่า
เอากันเข้าไป
อย่า
เออ
อยู่เฉยๆเจ๊บ นี่ไปซะ
เออ
อย่าดุช
โอ้ย
เออ
เสียใจ
เฮ้ยพวกเรามาสร้างบ้านกันดีกว่า
สร้างบ้านกันสร้างบ้าน
เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดยี่เปิดไม่กดเปิดที่เบรกแล้ว